โอ้ยมันมาก
ลูกพี่โรจิครับเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยได้ไหมครับหลายๆคนอยากฟังกัน
ยาเรยาเรมามึงมานั่งนี่
ครับ
มึงแน่นะว่ามึงอยากฟังเพราะถ้าฟังแล้วโมโดรุโกโตะเดกิเนโซ
แน่ครับ
โยชิมึงจะเอาผีแบบไหน
เอาผีห้องน้ำแล้วกันครับพี่
ถ้วยเรง่ายๆจัดไป เรื่องที่ข้าจะเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณหรือว่าโยไคที่มีชื่อว่า akamanto เป็นโยไคหรือว่าวิญญาณที่สวมใส่เสื้อคลุมสีแดงบนใบหน้าจะสวมใส่หน้ากากสีขาว
โอ้
ตำนานมีอยู่ว่า akamanto จะปรากฏตัวขึ้นที่ห้องน้ำสาธารณะหรือว่าห้องน้ำโรงเรียนในตอนกลางคืน
เฮ้ยแล้วมันมาทำไมอ่ะ
akamanto นั้นมักจะโผล่มาตอนที่เรากำลังจะเช็ดก้นก็จะยื่นกระดาษทิชชู่มาให้เราสองสีอันหนึ่งสีแดงอันหนึ่งสีน้ำเงิน
เฮ้ยขนลุกไปหมดแล้ว
ถ้าเราเลือกสีน้ำเงิน akamanto ก็จะรัดตัวเราจนไม่สามารถหายใจออกได้และเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินในที่สุด
แล้วถ้าเราเลือกสีแดงล่ะครับ
ถ้าเราเลือกสีแดง akamanto ก็จะค่อยๆกรีดมีดไปตามร่างกายของเราจนอาบเลือดเป็นสีแดง แต่ถ้าใครอวดฉลาดตอบสีเหลือง akamanto ก็จะจับหน้ามันยัดลงไปในโถส้วมให้ปนกับขี้จนกลายเป็นสีเหลือง
เฮ้ยขนลุกไปหมดแล้วแล้วมีวิธีรอดไหมครับ
วิธีรอดจาก akamanto มีแค่วิธีเดียวนั่นก็คือเราต้องตอบไปว่าไม่รับกระดาษทิชชู่
หอให้ตอบว่าไม่เอาเลย
ครั้งหน้าที่คุณเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนระวังตัวด้วยล่ะ
ลูกพี่โรจิครับอย่าเพิ่งขออีกเรื่องหนึ่งครับ
เอาอีกเรื่องอะผีห้องน้ำตัวต่อไปที่ข้าจะเล่ามีชื่อว่าฮานาโกซัง
เฮ้ยฮานาโกะซังแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ตำนานมีอยู่ว่าฮานาโกซังเป็นเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตในห้องน้ำในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาว่ากันว่าใครอยากเจอฮานาโกซังให้ไปห้องน้ำที่โรงเรียนตอนกลางคืนชั้นที่4ห้องที่ 3แล้วไปเคาะประตูก๊อก
ชั้น4ห้องที่3
ก๊อก หลังจากนั้นให้ถามว่าฮานาโกซังอิมัสกา ถ้าเกิดมีเสียงตอบรับกลับมาว่า
อยู่จ้า
ให้รีบหนีไปเพราะว่าถ้าเกิดเปิดประตูเข้าไปนั้นเราก็จะพบร่างของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆตัดผมบ๊อบกระโปรงสีแดง
แล้วเธอจะทำอะไรเราไหมครับ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าสบตากับฮานาโกซังเพราะตำนานมีอยู่ว่าถ้าสบตากับเธอแล้วเธอจะดูดกินวิญญาณจากร่างเรา
ว้าว
ถ้าไม่อยากเจอก็อย่าไปท้าทาย
ลูกพี่ครับเดี๋ยวขออีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะผมอยากฟัง
เรื่องสุดท้ายแล้วนะผีห้องน้ำตัวสุดท้ายที่ข้าจะเล่ามีชื่อว่า akaname
เอ้ย akaname
akaname คือโยไกหรือว่าวิญญาณชนิดหนึ่งที่ชอบแอบเข้าไปในบ้านคนในตอนกลางคืน
มันแล้วมันทำอะไรอะครับ
บ้านไหนที่มีห้องน้ำสกปรกโสโครกมันก็จะไปเยี่ยมหาเพื่อที่จะไปเลียขี้เชื้อราและสิ่งสกปรกต่างๆที่มันชอบมากไปนะ
ขยะแขยงอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากเจอ akaname ทำความสะอาดห้องน้ำกันด้วยล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
เฮ้ยสมชายมึงจะไปไหนวะ
อ๋อจะรีบไปทำให้ห้องน้ำสกปรกครับ akaname จะได้มาช่วยทำความสะอาดใช่ไหมครับลูกพี่
เออว่ะเป็นความคิดที่ไม่เลว
ถ้าอยากฟังเรื่องผีอีกบอกมาได้ในคอมเมนต์นะแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วย
よろしく。